ค่ะ พี่น้องเขามาเจอผู้ใดอยู่หน้าเวทีมาเจอผู้ใดแน่ค่ะ เจอพี่พร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ใดแน่นอนนี่ค่ะ
เอเจ็กซาลอนจ้า
ค่ะ สวัสดี
เท่าไทยบ้าน Channel
ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องใดค่ะ
เขาไทยบ้านเขาไทยบ้าน
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะถ้ามาเจอกันอยู่นี่หลายคนพี่น้อง
ติดตามกันเลย
อันของเครื่องบ่ฮอนบ่ค่ะสวัสดีค่ะเอื้องสตอรี่สวัสดีค่ะไล่อยู่บ่ค่ะ
เลย
ตอนนี้อ๋อค่ะค่ะ
เรื่องสตอรี่ถ่ายทอดชั่วโมงเลยยังไง
หนูบ่ค่อยได้ถ่ายทอดตัวส่วนมากหนูลงคลิป
ลงคลิปหลาย
ค่ะค่ะ ลงคลิปอุ้ยพี่น้อง
กันแล้วนะ
เบิ่งเบิ่งเอื้องสตอรี่ JO1 ค่ะ
แม่นบ้าน
ติดตามแล้ว
ค่ะมันบ่
แม่
บ้านโจดบัวบานเชียงยืน
อ๋อค่ะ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 อู้ป้าเป็นจังไดน้อพี่น้องมื้อนี้
ขยับเข้ามาเอาเขาไปตั้งไกล
อันนี้คือไลฟ์สดบ่ค่ะอ๋อ ส่วนมากหนูสิอันนี้ปื้ยมีพรจองนี่เลยบ่ หน้าเวทีเลยบ่โอ้เป็นจังไดน้อพี่น้องมื้อนี้เอาเห็นนี่ล่ะออกมาแบบโอ้เบิ่งไปเบิ่งพี่น้องค่ะพี่ก่อนโอ้ฝากเก้าอี้น้ำเนี่ยค่ะฝากเก้าอี้น้ำเนี่ยค่ะฝากน้ำด้วย <laughs> ว่าไม่นี่แหละอื้อหาพี่น้องก่อน <laughs> เป็นจังไดมันสิลุบแล้วนี่วะ <laughs> โอ้ยพี่น้อง พี่น้องมาหลายค่ะเละตุ้มเป๊ะว่าเป็น <laughs> สวัสดีค่ะ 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 โอ้ยมาตั้งแต่จังโมงค่ะคุณแม่ อย่าบอกว่าตี 5บ่ป้าดอุ้ย <laughs> จ้าเพิ่นแข่งแล้วเหรอบอกค่ะ
จ้าแข่งแล้ว
โอ้
มาแต่2 โมงเช้า
ห่างแต่2 โมงเช้าพากันอยู่จังใดบัดนี้กินข้าวกินน้ำกันละไป
กิน
กินข้าวนอกบ้านเลย โอ้ยพุ่นน่ะผู้สาวสารคามงามอยู่มาแต่ทางใดจ้ะ
โกสม
โก
สารคามสารคาม
ค่ะ
จังหวัดสารคาม
ค่ะ คุณแม่ปกติอยู่หน้าเวทีจังสี่บ่ยามคืนปกติยามคืนไปบ่จ้ะไป
ไปกับเปียอยู่กู
แต่บัดนี้ยามเว้นนี่จักเทื่อแล้วจ้ะนี่ หรือว่าฤดูกาลนี้เป็นครั้งแรกค่ะ มากันจักคนเนาะ
มาหลายอยู่
อยู่โฮมแล้วบ่ลูกนี่กะว่าอยู่โฮม <laughs> โอ้ยผู้สาวงามๆมานั่งตากแดดละบัดนี้ <laughs> โอ้ยพี่น้อง โอ้ยแต่ละคนตอนแรกก็ว่าอยู่โฮมอยู่ดอกตี แต่ว่าโฮมเนี่ยตีเบิ่งน่ะบอนโฮมน่ะจะแม่นงามกะดอ
อยู่ใกล้กันกับ
<laughs> สวัสดีค่ะ มาตั้งแต่จักโมงจ้า เออ <laughs> มาถ่ายอุ๋งอิ๋งตี 2 บ่แม่นสิเป็นลมแล้วบ่โอ้ยผู้สาวซ้ำหน่อยก็เล่นขี้ตมคักแท้ละลูกบัดนี้เอาเล่นขี้ดินทาเลยบัดนี้ <laughs> เล่นดินทาละบาดเนี่ย โอ้ยฮ้อนอยู่เด้แม่ เดี๋ยวขอตกป๊าดคนเริ่มมาหลายแล้ว เพิ่นน่ะเอา ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอุ้ยเพิ่นน่ะ ทางพุ่นจะเป็นทุ่งนาเด้อค่ะพู้น วันนี้ได้ห่ม เอาวันนี้คือได้ห่มกว่าหมู่บัดนี้ทั้งพี่แห่งแต่ห่มคักสวัสดีค่ะ มาตั้งแต่จักโมงเนาะค่ะ
ฮะ
มาตั้งแต่จักโมง
อุ้ยมาแต่บ่ายโมง
อันนี้กะว่าสิมาเต้นหน้าเวทีเลยแม่นบ่ <laughs> เตรียมตัวมาเต้นหน้าเวทีเลยแม่นบ่จ้ะ
จ้า
บดอดบ่ได้ค่ะ คือนางจอลำโพงคักแท้
แม่นว่ะลำโพงแห้งค่ะ
อันเตรียมยาดมเด้อค่ะ <laughs>
บ่มีค่ะมียาหม่องแล้ว
บ่แม่นเด้ซื้อลำโพงคักซั่นดอก
มียาหม่องแล้วค่ะมียาหม่องแล้ว
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ค่ะ
โอ้เรียบร้อยค่ะต้องเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมเด้อแต่ว่าจอลำโพงนี่ติมันแม่นบ่ล่ะบัด สิบ่ได้อวยบ่แม่แต่ว่าก็นั่งอยู่นี่ก่อนล่ะซ้ำอัน
เดี๋ยวมันก็ค่อยไต่ไปดอกต่อไปมันสิบ่ได้นะ
<laughs> อีกจักหน่อยสิได้ไต่ไปบ่
จ้าแม่น
<laughs> คะ ยังบ่รู้เลยค่ะเพิ่น เพราะว่ามันมื้อนี้มันสิเป็นแบบมาตั้งได้ยากจักหน่อยเนาะทางเข้ามันก็ยากเนาะค่ะเนาะ
จ้า แม่นค่ะแม่น
เห็นทางเข้ามาป๊าดนี่เป็นครั้งแรกเด้อเนาะค่ะเพิ่นจัดยามเว็น
จ้า
ว่าสิมาเบิ่งเพิ่นจุดบั้งไฟซั่นดอกคือบ่คือ
บั้งไฟจักอยู่ไสมีแต่ตะไลจอดๆอยู่
จากเพิ่นมีตะไลตะไลน้อยบ่
จ้า
ทางพุ่นบ่พุ่นข้างหลัง
ทางพุ่นแข่งรถ
อ๋อแข่งรถ
จ้า
ค่ะ แต่ว่าวังขี่รถเข้ามานี่ฟ้ามันแลบอยู่เด้
ค่ะพุ่นตกแล้วทาง
แต่คือ แถวนี้คือสิบ่ตกดอกเนาะ
แม่น
ปลอดฝนแน่นะอุ๋งอิ๋งว่าซั่น <laughs> ต้องใส่คาถาอุ๋งอิ๋งละบาดนี้
เออ อุ๋งอิ๋งบอกแล้วว่าอุ๋งอิ๋งสิมาแสดงฝนไปตกทางอื่นว่าซั่น
<laughs> จ้ะ ฮ้อนคักเนาะค่ะเดี๋ยวขอตัวย่างไปทางบุญกันเด้อค่ะค่ะ
จ้า โอเคจ้า
โอ้ย พี่น้องมันต้องกดด้วย หลายคัก ยามเว็นนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะหลายคือเก่าไปทางใดเนาะ แซ่บบ่จ้า ว้ายกินข้าวหรือกินอีหยังหั่นน่ะเนาะ
กินนกครับ
กินเนาะ
ยิ่งเอาจะแน่หน้าเขา
ว้าย คือแม่นแท้ โอ้ยพุ่นน่ะอีหลายทั้งเวทีพุ่นน่ะพี่น้อง
ไล่สดเหรอ
อันนี้เป็นคลิปค่ะ เครื่องมันฮ้อนไหมค่ะ โอ้น่ะอีหลายทั้งเวทีพุ่นน่ะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอีหลามาแล้วค่ะ เอา
มามุเจ้าอยากมา ต้องเรียกทั้งสี่เจ้าได้จับบักไฟเลยนี่
อุ๋งมานี่อุ๋ง อุ๋งอุ๋งอุ๋งหันหน้ามานี่
สวัสดีค่ะ
พ่อกาใส่ไปใส่
พ่อกัน
มาเจ้าเรียกไปคนไทย อุ๋งอุ๋งหันหน้ามานี่
อุ้งอย่ามาอุ้ง
อุ้ง
อุ๋งหันหน้าโอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตลอด
สวยหันมานี่ล่ะ แม่อ่อนก็ล่ะบ่จังไดล่ะบ่แล้วบ่เยอะใส่
หลาย
อาจารย์เต๋าอยู่ครับผม
ใครรู้จักอาจารย์เต๋าโอ้ FC อาจารย์เต๋าแม่
อาจารย์เต๋าอยู่นู่นครับข้างกล้องครับผม
เดี๋ยวคุณแม่ถ่ายขึ้นมาเลยนะจ๊ะถ่ายลงไปมองไม่เห็นจ้า เดี๋ยวทีละท่านนะจ๊ะแม่จ๋า
พัดเด้อพัดเด้อยินดีเด้อพัดเด้อพัดอ่ะ เริ่มเริ่มเด้อ มวยขายพุทธในพุทธ